มีอะไรบ้างเนี่ย ความพิเศษ collab นะ 8 วัน ไฟมอน ไม่ใช่ ไฟนอล มี buff ตัวละคร หัดเชิญนะ ลองตัว ไม่ใช่ประเด็น ประเด็นเราอยู่ตรงนี้
理性と死の火種も変換され、アグライアは私たちは同じ自分、私たち英具黎明の実気球存在の。
เดี๋ยว ประเด็นเราอยู่ตรงนี้ครับผม
ここの過去はとても面白い。
炭鉱様と合流しましょう。
นี่ นี่ เฮ้ย
見つけました。
เฮ้ย เฮ้ย
ファイノンは
เฮ้ย ถามจริง รางดาว
大丈夫。フレイムスティーラーが
เฮ้ย บ้านะ ฉันเล่นเกมอะไรอยู่
A few moments later.
โอ้ โอ้ ถือว่าสุดยอด เป็นระบบที่ดีมาก ผมชอบ พีคมากผมบอกเลยระบบเนี่ย ไอ้ระบบสคริปต์อะ ผมรู้ว่าถ้าอ่านหมดมันจะใช้เวลาเท่าไหร่นะ แต่ว่ามีมาก็ถือว่าสุดยอด โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน มาลองใช้ปุ่ม skip นะ ก็พอแล้วแหละ เพราะ skip เฉพาะเนื้อเรื่องก็พอ ไม่ต้องแบบถึงแบบทุกอย่างก็ได้ ประมาณนี้แหละ ใช้เวลาน้อยลงเยอะเลย ไม่ถึงชั่วโมงมั้ง เท่าที่ผมเล่น ไม่ถึงชั่วโมง จบ ก็ดีนะปุ่ม skip มันไม่แย่หรอก บางคนเขาเล่นเกมเพราะแบบ turn based ไง เล่นเกมเพราะ turn based บางคนก็เล่นเนื้อเรื่อง คุณก็อ่านไป อยากอ่านก็อ่าน ไม่อยากอ่านก็ข้ามแค่นั้นเอง โอเคก็ประมาณนี้นะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณครับ